พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม สัปดาห์ที่ 13 เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากหนังสือประกาศกอาโมสบทที่ 9 ข้อ 11 ถึง 15 องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส และจะทรงกระทำเช่นนี้ วันนั้น เราจะตั้งเพิงที่ล้มลงแล้วของดาวิดขึ้นใหม่ จะซ่อมแซมช่องโหว่ จะตั้งซากปรักหักพังขึ้นใหม่ จะสร้างเพิงขึ้นใหม่ให้เหมือนในสมัยนานมาแล้ว เขาจะได้ยึดคนที่เหลือของเอโดม และยึดชนชาติทั้งหลายที่เคยเป็นของเราเป็นกรรมสิทธิ์ องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านตรัสไว้ว่า ดูสิ วันเวลาจะมาถึง เมื่อคนไถจะตามทันคนเกี่ยว ผู้ย่ำผลองุ่นจะตามทันผู้หว่านเมล็ด เหล้าองุ่นใหม่จะไหลจากภูเขา ไหลลงมาตามเนินเขาทุกแห่ง เราตั้งใจจะนำอิสราเอลประชากรของเราที่ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยกลับมา เขาจะสร้างเมืองที่ถูกทำลายแล้วขึ้นใหม่ และจะเข้าไปอาศัยอยู่ เขาจะปลูกสวนองุ่นและดื่มเหล้าองุ่นของสวนนั้น เขาจะทำสวนผลไม้และจะกินผลจากสวนนั้น เราจะปลูกเขาไว้ในแผ่นดินของเขา เขาจะไม่ถูกถอนออกไปอีกเลยจากแผ่นดินซึ่งเราได้มอบแก่เขา บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่ 9 ข้อ 14 ถึง 17 เวลานั้น บรรดาศิษย์ของยอห์นผู้ทำพิธีล้างเข้ามาทูลถามพระเยซูเจ้าว่า ทำไมพวกเราและพวกฟาริสีจำศีลอดอาหาร แต่ศิษย์ของท่านไม่จำศีลเลย พระองค์ทรงตอบว่า ผู้รับเชิญมาในงานแต่งงานจะโศกเศร้าหรือขณะที่เจ้าบ่าวยังอยู่กับเขา แต่จะมีวันหนึ่งที่เจ้าบ่าวจะถูกแยกไป วันนั้นเขาจะจำศีลอดอาหาร ไม่มีใครนำผ้าใหม่ไปปะเสื้อเก่า เพราะผ้าใหม่ที่นำมาปะเสื้อเก่านั้นจะหดตัว ทำให้รอยขาดมากกว่าเดิม ไม่มีใครใส่เหล้าองุ่นใหม่ลงในถุงหนังเก่า เพราะถุงหนังจะขาด เหล้าองุ่นจะรั่ว และถุงหนังจะเสียหายไปด้วย แต่เขาย่อมใส่เหล้าองุ่นใหม่ลงในถุงหนังใหม่ และทั้งสองอย่างจะไม่เสียหาย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระราชทานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้เราฟังอ่านบทสุดท้ายของหนังสือประกาศกอาโมส ท่วงทำนองของตัวบทมีความแตกต่างจากตัวบทที่ผ่านมา ซึ่งเต็มไปด้วยการกล่าวโทษและคำพูดขู่เข็ญต่างๆนานา ส่วนเนื้อหาของตัวบทตอนท้ายนี้ พูดถึงความหวังครับท่านผู้ฟัง ที่ชาวอิสราเอลจะกลับสู่สภาพเดิม และจะพบกับความสุขในอนาคต ตัวบทพูดถึงคำสัญญาที่จะสถาปนาอาณาจักรของกษัตริย์ดาวิดขึ้นมาใหม่ ความอุดมสมบูรณ์ทางวัตถุ การได้บ้านเกิดเมืองนอนกลับคืนมาตลอดไป และความสุขในยุคพระเมสสิยา ความสุขความยินดีนี้เป็นจริงเมื่อพระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นพระเมสสิยาเสด็จมา เรื่องเล่าของมัทธิววันนี้กล่าวถึงความสงสัยของบรรดาศิษย์ของยอห์นผู้ทำพิธีล้าง ที่เข้ามาทูลถามพระเยซูเจ้าว่า ทำไมพวกเราและพวกฟาริสีจำศีลอดอาหาร แต่ศิษย์ของท่านไม่จำศีลเลย ท่านผู้ฟังคงสงสัยใช่ไหมครับว่า พวกเขาจำศีลอดอาหารไปทำไม ผู้อธิบายพระคัมภีร์อธิบายว่า <coughs> พวกเขาจำศีลอดอาหารแม้ในวันที่ธรรมบัญญัติไม่ได้กำหนดไว้ โดยหวังว่าความศรัทธาเช่นนี้ จะทำให้วันขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงเร็วขึ้น การจำศีลอดอาหารเป็นวิธีปฏิบัติของคนศรัทธาชาวตะวันออกที่นิยมกระทำกัน พ่อเองได้ไปประเทศเอธิโอเปียในปีคริสตศักราช 2002 แล้วก็ได้พบว่า พี่น้องคริสตชนนิกายคอปติก อดอาหารสัปดาห์ละ2 วัน คือวันพุธและวันศุกร์ แม้ไม่ใช่เทศกาลจำศีลอดอาหาร เราจึงเข้าใจคำสอนของพระเยซูเจ้าในพระวรสารโดยนบุญมัทธิวบทที่ 6 เรื่องการจำศีลอดอาหารว่า เมื่อท่านทั้งหลายจำศีลอดอาหารจงอย่าทำหน้าเศร้าหมองเหมือนบรรดาคนหน้าซื่อใจคด เขาทำหน้าหมองคล้ำเพื่อแสดงให้ผู้คนรู้ว่าเขากำลังจำศีลอดอาหาร เพราะการอดอาหารเป็นวิถีปฏิบัติปกติของผู้คนสมัยนั้น คำถามของบรรดาศิษย์ของยอห์นเป็นโอกาสให้พระเยซูเจ้าได้อธิบายข้อเท็จจริง ให้พวกเขาได้ฟังว่าการที่บรรดาศิษย์ของพระองค์ไม่ได้อดอาหาร ไม่ใช่เป็นการละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎ แต่เป็นเครื่องหมายของความยินดีที่ยุคของพระเมสสิยาได้มาถึงแล้ว เมื่อเจ้าบ่าวซึ่งหมายถึงพระองค์เองจะถูกพรากไปอย่างกระทันหันและจะไม่อยู่กับพวกเขาแล้ว ตอนนั้นแหละบรรดาศิษย์ของพระองค์จะอดอาหาร จนกว่าจะถึงวันที่พระองค์จะกลับมาพบ กับพวกเขาอีกหลังจากที่ทรงกลับคืนพระชนมชีพ และการเสด็จมาในวาระสุดท้าย พระเยซูเจ้าทรงเล่าเรื่องเปรียบเทียบสองเรื่อง คือเรื่องเสื้อเก่าและถุงหนังเก่า ซึ่งหมายถึงข้อปฏิบัติบางข้อของศาสนายิวที่จะต้องยกเลิกไป เสื้อใหม่และเหล้าองุ่นใหม่หมายถึงจิตตารมณ์ใหม่ แห่งพระอาณาจักรของพระเจ้า การปฏิบัติคารวกิจเพิ่มเติมของบรรดาศิษย์ของยอห์นและของชาวฟาริสี พยายามจะให้ชีวิตใหม่แก่ระบบเก่า แต่อันที่จริงกลับทำให้ระบบเก่าถึงจุดจบเร็วขึ้น พระเยซูเจ้าไม่ได้ทรงเพียงแต่เพิ่มเติมหรือซ่อมแซมระบบเก่า พระองค์ทรงต้องการสร้างสิ่งใหม่จริงๆ แม้จิตอารมณ์ของการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติก็ต้องถูกยกให้สูงขึ้นด้วย การเสด็จมาของพระองค์เป็นยุคใหม่ วิถีปฏิบัติก็ต้องปรับไปตามยุคตามสมัย จะทำให้เหมือนเดิมทุกอย่างย่อมเป็นไปไม่ได้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน